สวัสดีครับ วันนี้โทริจากช่องโทริพานั่งรถไฟ วันนี้โทริจะพาเพื่อนๆมา วัดเจดีย์ไอ้ไข่ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ที่ชื่อวัดไอ่ไข่ เป็นเพราะเด็กชายได้ติดตามปู่หลวงปู่ทวด ที่ได้เดินทางจากสงขลาไปกรุงศรีอยุธยา วันนี้โทริได้มีโอกาสมาขอพรและสักการะไอ่ไข่ ตามน้องโทริไปไหว้ไอ้ไข่ตรงนี้กันเลยครับ ตรงนี้จะมีวิธีการบูชาไอ้ไข่ อ่านตามนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่เขาห้ามจุดธูปและเทียนกันด้วยนะครับ ใครขอพรอะไร ก็ขอตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็มีรูปปั้นไก่ยักษ์สองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กัน โอ้มี มีแบบนี้ด้วย ทุ่งหญ้าเลย สวยมากเลยทุกคน ปะเดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์เพื่อไปไหว้พระ แล้วมาดูซิว่าข้างในมีอะไร โทริกำลังเข้าไปแล้วนะครับ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห แดงจัดจ๋าเลยแดงอย่างมาก หลังคาก็สีสวยด้วยนะ เสาก็สีสวย โทริกับอาม่าจะไหว้พระแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไหว้พระแล้วนะ ไปเดี๋ยวมาดูที่อื่นกันต่อ ต่อดีกว่า อุ๊ย ตรงนี้ก็มีไอ้ไข่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เฮ้จะมีอะไรอีกไหมเนาะที่แอบซ่อนไว้อยู่ มาดูสิ มาดูสิจะมีอะไร ขออันนี้คือไอ้ไข่องค์แรกเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่จุดประทัดเพื่อพี่ๆเขามาแก้บนกันนะครับ เขามาจุดประทัดกันตรงนี้ไง สองพันนัด โอ้ไก่เยอะจัง แต่นี่นอกวัดโอ้โห ไก่เป็นฝูง ไก่เป็นฝูงเลย โอ้โห ไก่แก้บนที่นี่เยอะมากเลย มองจนสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ที่ช่องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะครับ บ๊ายบาย